ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย โอ้ยอารมณ์ดีจ้าวันนี้ได้กินของแซ่บๆ ก็เลยอยากร้องเพลงให้ทุกคนฟังเลยจ้า เพราะว่าพี่สาวเจ๊หมูเองเนี่ยนางมาทำตำหมึกสายที่แซ่บที่สุดในสามโลกให้กินค่ะ โอ้โห บอกเลยค่ะว่าไม่ได้พักเลยว่าจะลดความอ้วนสักหน่อยล้อตาล้อใจมาก ใครจะทนไหวล่ะ รีบเข้าครัวไปดูกันเลยจ้า นางก็จะลวกหมึกกันก่อนเลยนะ เป็นอันดับแรก ตั้งหม้อเติมน้ำเปล่าลงไป สามีเจ๊หมูไม่ช่วยพี่สาวเลยนะ เดินไปเดินมาอยู่นั่นละพอน้ำเดือดนางก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดเพิ่มความหอม ใส่ลงไปได้เยอะๆเลยนะ บีบมะนาวค่ะ ตามด้วยหมึกสายได้เลยนะ ลวกให้หมึกสุกดีเลยค่ะทุกคนให้กรอบเด้ง สุกได้ที่แล้วก็ตักลงไว้ในชามก่อนเลยนะคะค่อยๆตักหมึกนะคะทุกคนหมึกเนี่ยตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะเด้งออกจากหม้อโดยไม่รู้ตัวด้วยเนาะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ และเราก็มาดูพี่สาวตำแบบด่วนๆเลยจ้ะ นางก็จะเริ่มจากการใส่พริกแห้ง ตามด้วยพริกสดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงนัว แล้วก็ตำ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 ไปเลยจ้ะ หั่นมะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ กี่ลูกก็ตามใจชอบได้เลยนะ หั่นมะนาวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน น้ำมะขามเปียกแบบเปรี้ยวๆ จะได้มีรสชาติที่หลากหลายแล้วก็กลมกล่อมค่ะ น้ำปลาร้าใส่ลงไปเยอะๆได้เลยนะ กลิ่นหอมมากเวอร์ แล้วก็ตำให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหมึกสายที่เราได้ลวกไว้ หั่นผักชีใบเลื่อยลงไปเพิ่มความหอมค่ะ โอ้โห เพิ่มความอร่อยนัวด้วยนะ และก็โรยกระถินลงไปอีกเยอะๆเลยค่ะจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ โอ้ยครกเล็กไปแล้วเนี่ย เกือบคนไม่ได้แล้วจ้าพี่สาว วันหลังต้องซื้อครกใหญ่ๆให้แล้วเนี่ย เสร็จแล้วนางก็เทใส่ลงในถาดเลยค่ะ ดูสิทุกคนน่ากินมาก หมึกสายก็คือเยอะไม่ไหว เด้งๆกรอบๆทั้งนั้นเลยค่ะ รสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอร่อยแซ่บแน่นอน กระถินเนี่ยโรยไปได้เยอะๆเลยนะ เพราะว่าที่บ้านปลูกเองค่ะไม่ได้ซื้อ กลิ่นเนี่ยหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะพี่สาว นางบอกว่าไม่เหนียวแน่นอนค่ะ เคี้ยวได้อร่อยมากกินสบายสุดๆหรออาตักให้ดูหน่อยค่ะว่าหมึกตัวใหญ่แค่ไหน คัดมาแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะทุกคน จิ้มให้ดูกันไปเลยค่ะว่าหมึกเนี่ยไม่เหนียวเลยนะคะทุกคน อาถึงเวลากินโชว์คำใหญ่ๆไปเลยจ้า ตามด้วยผักด้วยค่ะทุกคน โอ้โห อะไรจะอร่อยขนาดนั้นค่ะพี่สาว น้องก็อยากกินแล้วเนี่ย โอ้ยหิวมากจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ